หลังการเก็บเกี่ยวก็สิแปนเอิดเติดจั่งซี้แหละครับ ท่งไฮ่ท่งนาบ้านเฮานะครับ ก็สิมีการ แต่บ่มีการจุดนะครับ เดี๋ยวนี้บ่จุดนะ จุดบ่ทันนะครับ เพราะว่าขายได้นะครับ เพิ่นมีคนมาซื้อ แล้วก็รถอัดขี้เฟืองนำไปเป็นอาหารสัตว์ต่อไปนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง ข้าวก็ได้ขายนะครับ ขี้เฟืองก็ได้ขายนะครับ นู่นนะครับ ทางข้างผมนี่ก็เป็นอีกท่งหนึ่งกำลังเขียวอยู่นะครับ กำลังเขียวอยู่ เสียงเขียดจะนาก็ฮ้องกันจับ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 พุ้นนะ นะครับ อีกท่งหนึ่งนะ เขียวชอุ่มพุ่มสวยนะครับ ขุนเขาก็สวยนะครับเนาะ นี่เลยครับ บรรยากาศบ้านเฮานะครับ ยังมีสวยๆอีกหลายนะครับ สวยอีกหลายนะครับ แต่ข้างๆนี่ก็สิ เบิ่งแล้วมันบาง มันโล่งตาแน่ แต่ว่าเดี๋ยวเขาเจ้าก็ไถเฮ็ดใหม่แล้วก็ว่า แต่ว่าน้ำเพิ่นแห้ง น่าสิเป็นเฮ็ดพืชอย่างอื่นเนาะ ที่ใช้น้ำหน่อยนะครับ ค่ำเติบนะครับ ตะเว็นตกดินแล้วนะ แต่ว่าแสงก็ยังพอได้นะครับ สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยก็ต้องขี่รถออกมานะครับผม อยู่บ้านก็จั่งว่านะครับ มันก็คอนเทนต์มันมีรอบโต แต่ว่าเฮาก็ต้อง บางทีก็ขี่รถเลาะหาบ้าง <laughs> เลาะไปเรื่อยนะครับ ช่วงว่างๆงานนะครับเนาะ สู้กันต่อไปนะครับ พี่น้องชาวครีเอเตอร์นะ คลิปที่ดี คลิปที่เป็นออริจินอลเนี่ย จะได้เปรียบนะครับ คลิปที่ใส่เพลง ถ้าเกิดว่าผ่านกฎผ่านเกณฑ์นะ สร้างรายได้เนี่ย เฮาก็บ่ต้องเมื่อยไปไล่ลบคลิปเนาะ บางทีไปใส่เพลงมันก็มีกระแส มีหยัง มีวิว มีหยังขึ้น ชั่วข้ามคืนน่ะนะ ที่ผมซ้อมๆเบิ่งอะนะ แต่ว่าทำไมถึงสร้างรายได้ไม่ได้ <laughs> ก็กฎชุมชนเพิ่นเว้าว่าอย่างนั้นเนาะ คลิปที่จะสร้างรายได้ก็คือคลิปที่มีเนื้อหาที่เราสร้างสรรค์เอง คลิปที่มีเนื้อหาของบุคคลที่สามเนี่ย ยอดวิวเยอะก็จริง แต่สร้างรายได้ไม่ได้นะ เพิ่นว่าอย่างนั้นนะ ผมก็เข้าไปอ่านบ้าง แล้วก็ฟังบ้างนะ ฟังกูรูเพิ่นเว้านั่นแหละ ส่วนมากผมสิฟังนะ ฟังแล้วก็ไปอ่านย้อนหลังทีหลัง เออ ก็แม่นเพิ่นก็เว้าถูกนะ สร้างคลิปที่มีเนื้อหาที่ตัวเองเป็นผู้สร้างสรรค์นะ ที่เราเป็นผู้สร้างสรรค์เองนี่แหละนะครับนะ สิปังหรือบ่ปังก็บ่ฮู้ ไม่อาจจะรู้ได้นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ทำจน จนกว่าจะมีวันนั้นนะ ตราบใดที่เรายังมีกำลังแล้วก็ทำไป เรียกว่าบ่มีท้อนะครับ เอ้ย บ่มีถอยนะครับ ท้อเหมือนกัน แต่ก็บ่ถอยนะครับ ตามนั้นนะครับเนาะ ตามนั้น ทำคลิปออริจินอลนะ ผมสิพูดบ่อยนะครับ คลิปที่มีเนื้อหาที่เราสร้างสรรค์เอง สวัสดีครับ